สวัสดีค่ะ ทอฟฟี่เป็นตัวสร้างคอมค่ะ วันนี้พบกับช่วงตุ๊ดรีวิว วันนี้นะคะเราจะมารีวิว จะเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่คนที่ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ นั่งเล่นเกมที่แบบนั่งระยะยาวแล้วแบบขาดสิ่งนี้ไปเนี่ย มันจะต้องแบบปวดหลังออฟฟิศซินโดรมถามหาแน่นอน นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเก้าอี้ Anda Seat ค่ะ เย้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  เยอะไป <laughs> เอาละค่ะ เราจะมารีวิวเก้าอี้ Anda Seat แต่ว่าเราไม่ได้มารีวิวแค่รุ่นเดียวนะจ๊ะ เรามารีวิวถึง 2 รุ่นด้วยกันค่ะสำหรับรุ่นที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็น Anda Seat รุ่น Axe และ Anda Seat รุ่น Dark Wizard เราจะมาพูดถึงเก้าอี้ Anda Seat รุ่น Axe กันก่อนดีกว่านะคะ นั่นก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเอง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะดูเป็นสปอร์ตมากๆ นี่ จะให้ดูท่านั่ง จะเหมือนแบบมีความเป็นรถซิ่งรถแข่ง ซึ่งก็จะเหมือนกับเก้าอี้สไตล์ gaming เจ้าอื่นๆนะคะ แต่ความสบายของมันเนี่ยอยู่ที่เบาะทุกชิ้นเนี่ยทำจาก Memory Foam ถ้าเกิดว่าเราทิ้งน้ำหนักไปใช่ไหมคะ มันจะยวบเฉพาะส่วนที่ถูกต้องกับหมอนอย่างเช่นเราพิงคอไปอย่างนี้ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันจะยุบลงไปแต่ว่าไอ้ตรงข้างๆเนี่ยแทนที่จะยุบตามเปล่าค่ะมันจะบีบเข้าหาคอของเราเพื่อที่จะ support น้ำหนักคอ ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกเนี่ยเวลานั่งเล่นคอมอย่างนี้เนี่ยจะไม่มีความรู้สึกที่ปวดคอสำหรับเก้าอี้ Anda Seat รุ่น Axe รองรับน้ำหนักถึง 100 กิโลขึ้นไปเลยที่ไม่เกิน 120 กิโล นี่เราสามารถปรับที่รองแขนนะคะ ให้พอดีกับการวางแขนของเราได้ด้วย ยังไม่พอนะคะ ลักษณะการปรับเอนเนี่ยก็สามารถปรับเอนได้ ประมาณ 120 องศานะคะไม่ใช่เกือบเงิมแต่ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เราก็เอนได้เลยนะนี่ก็คือการรีวิวเก้าอี้ Anda Seat รุ่น Axe นะคะ สำหรับอีกรุ่นหนึ่งที่ทอฟฟี่อยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือรุ่น Dark Wizard ค่ะ คือตัวนี้เองนี่ตัวนี้ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่เป็นตัวท็อปกว่าเจ้ารุ่น Axe นะคะ แล้วก็มีราคาแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความพรีเมียม แล้วก็มีความสบายกว่ารุ่น Axe ขึ้นมานิดนึง คือมันมีฟีเจอร์เพิ่มมากกว่านั่นแหละ ซึ่งตัวรุ่น Axe เนี่ยก็จะมีแค่เบาะหมอนรองคอกับตรงสะบัก แต่ว่าเจ้า Dark Wizard เนี่ยให้ที่รองคอที่มีขนาดใหญ่มาก จริงๆถอดออกมาได้ด้วยนะ จะมีที่รองคอที่รับตั้งแต่คอไปจนถึงหลังนะคะ นี่ตัวนี้ แล้วก็เป็น Memory Foam เช่นกัน แล้วก็มีเบาะที่รองรับช่วงหลังอีกทีหนึ่งไปจนถึงสะโพกนะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยไม่ปวดหลังมากขึ้นนะคะตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าใครได้มาลองนั่งแล้วเสร็จทุกราย
ใครได้มาลองนั่งแล้วเสร็จทุกราย
กลับบ้านไปสั่งซื้อทุกคน ตัวนี้ที่สำคัญเลยที่เราชอบนะคะ ก็คือ Dark Wizard เนี่ยด้วยความที่ว่าเรานั่งเล่นนอนเล่นเกมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันจะสามารถที่จะเราทิ้งน้ำหนักไปโดยที่ไม่ต้องกลัวเงิบ เพราะว่ามันจะมีตัว safe ที่เอ้ย ถ้าเกิดว่าเราทิ้งน้ำหนักไปมากกว่านี้มันจะต้องเงิบ โดยถ้าเป็นเก้าอี้ที่ไม่มีระบบ safety อะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ตัว Dark Wizard เนี่ยสมมติว่าเราเอนไปปุ๊บ มันก็จะมีจุดล็อกที่ว่าโอเค มันเอนได้สุดเท่านี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มระดับความเอนของเราอีกก็สามารถเอนได้อีก มันก็จะมีจุด safe zone ที่ป้องกันเราเงิบค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่ทอฟฟี่ชอบ แล้วก็การปรับระดับเบาะเนี่ยมันไม่ได้เป็นขั้นนะ เราสามารถปรับได้อิสระเลยนะคะว้าวนั่นแหละมันปรับได้สุดมากประมาณ 160 หรือ 180 องศาเนี่ยแหละนะ นี่และที่สำคัญนะคะ ใครที่เป็นสายนั่งขัดสมาธิเล่นเกม นั่งยกขายกแข้งยกขานะฮะบอกเลยว่านั่งเล่นเกมเนี่ยหยิบจอยขึ้นมานะ ใครเล่นเพย์สี่นี่หยิบสดๆเลยนี่เล่นเพย์สี่แล้วแบบอยากนั่งเอนหลังยกแล้วกด โอ้โห บอกเลยโคตรฟิน ไม่ได้ขายของนะ แต่ว่าบอกเลยว่านั่งเก้าอี้รุ่นนี้แล้วแบบโคตรฟินมากๆสำหรับ Anda Seat รุ่น Axe เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 7,990 บาทค่ะสำหรับรุ่น Dark Wizard นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 12,900 บาท ถึงแม้ว่าราคาเนี่ยอาจจะดูว้าว ไม่ว่าจะถูกหรือแพงสำหรับใคร แต่บอกเลยว่าขึ้นชื่อว่า Anda Seat เนี่ยคือที่สุดที่สุดที่สุดของเก้าอี้เลยค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับการรีวิวเก้าอี้ Anda Seat ทั้ง 2 รุ่นนะคะ กับรุ่น Axe และก็รุ่น Dark Wizard ค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อนะคะทอฟฟี่บอกเลยว่าแบรนด์นี้เนี่ย หาซื้อยากมากๆ ไม่ใช่คำว่ายากมากๆในที่นี้คือหาซื้อร้านไหนไม่ได้นะ คือแทบจะไม่มีของ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการสั่งซื้อเก้าอี้ของ Anda Seat นะคะ ก็คือสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย หรือจะติดต่อสั่งซื้อที่ Anda Seat Thailand ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะทอฟฟี่เป็นตุ๊ดส้มคอมกับช่วงตุ๊ดรีวิว ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าการป้ายยาของเราจะสำเร็จเสร็จสิ้นฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวกับเก้าอี้ Anda Seat ด้วยนะคะ จะเรียกว่าอันดาหรืออันดาก็ได้แล้วแต่แต่ทอฟฟี่จะเรียกอันดาทำไมราคาอาจจะมีปรับเปลี่ยนตามโปรโมชั่นนะคะ มันคือเก้าอี้นั่งสบาย มันนั่งสบายจริง ๆ เยอะไป